สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม เฮามาเตรียมดินนะครับ ถ่าปลูกมันนะพี่น้อง ถ่าฝนครับ เตรียมดินถ่านะครับ เฮาบ่มีริปเปอร์ระเบิดดินดานคือเพิ่น เฮาก็มาแปลงเอาของเก่าที่มีอยู่ในบ้านล่ะพี่น้อง นี่ครับ มาเจาะไว้ ก็ลงบ่ลึกคือรถคันใหญ่ๆ ดอกครับพี่น้องนี่ รถเฮาก็ใส่ มีรถอยู่ส่ำนี้นะครับ เฮาก็เอาส่ำที่เฮาเฮ็ดได้นะครับ บ่ได้จ้างเขาเจ้านะครับ เนื่องจากว่าริปเปอร์ระเบิดดินดานแถวบ้านเฮามันบ่ค่อยมีนะครับ แถวบ้านพ่อกอหญ้านะ ถ้ามีก็มีอยู่โรงน้ำตาลนะครับ พื้นที่เฮาก็บ่ได้หลายนะครับ ถ้าสิจ้างเขาเจ้ามา เขาเจ้าก็บ่มานะครับ เพราะว่ามันบ่หลาย บ่คุ้มกับการที่เพิ่นมานะครับ นี่ครับ มันก็จะดินที่มันแข็งๆ สิครับ ที่มันอยู่ทางใต้เนาะพี่น้อง ที่เฮาขุดมันแล้วมันบ่ลงนะครับ มันจะลอยอยู่เทิงนะครับ ว่าเป็นหยังคือแข็งแท้ เอาแนวขุดมาขุดเบิ่งนะครับ ขุดบ่เข้า บักจกบักจอกนี่ครับ ก็เลยลองเอาไอ้นี่มาขูดเบิ่งครับ มันก็ลงได้อยู่ประมาณจัก 35 เซนถึง 40 เซนนี่แหละครับ มันบ่อยากไปดอกพี่น้อง รถเฮามันคันน้อย อันลึกสุดเด้อครับ 40 นี่ ส่วนมากก็บ่ฮอดดอก <laughs> เอาส่ำมันไปได้ครับนี่ พอแต่ดินมันแตกจักหน่อยจั่งซี้นะพี่น้อง พอฝนตกมาก็ให้มันเก็บน้ำเก็บหยัง เก็บความชื้นได้นะครับ ซึ่งแต่เก่านี่ ถ้าฝนตกมามันสิไหลกายนะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีช่องจั่งซี้นะครับ ก็ถือว่า อันนี้ในความรู้สึกพ่อกอหญ้านะครับ ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับ ไคกว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดนะครับ จากที่เฮายังบ่ขุดมัน เฮาก็มาเตรียมแปลงดินไว้ถ่า เดี๋ยวหลังจากขุดนี่แล้วนะครับ มื้อนี้ ถ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกมื้อสองมื้อเฮาจะไปเอากากอ้อยมาลงนะครับ แล้วก็มายาย ยายมันทั่วสวนแปลงเฮานี่แหละครับ หม่องใดที่เฮากู้มันออก พ่อกอหญ้าจะเฮ็ดไว้แบบนี้เบิดนะครับ แล้วก็เอากากอ้อยมาลงพี่น้อง แล้วจั่งสิเอาผานพรวนนะครับ ตากไว้ กะว่ามันแห้งแล้วครับ ก็สิเอาผานพรวนมาไถกลบไว้อีกเทื่อหนึ่งนะครับ รอฝนทีนี้ ฝนมาเฮาก็เอาผานสามนะครับ หรือผานบุกเบิกนะครับ มาลงอีกรอบหนึ่ง แล้วก็พรวนอีกรอบหนึ่ง แล้วจั่งปลูกนะครับ เตรียมถ่าพี่น้อง มันน่าจะซอยแก้ปัญหาเรื่องดินบ่เก็บความชื้นอยู่บ่จักครับ ก็เพิ่นฮ้องว่าระเบิดดินดานครับ แต่ว่าเฮาก็ระเบิดในแบบของเฮานี่ล่ะ เอาอุปกรณ์ที่เฮามีอยู่พี่น้องใช้ไปก่อนครับ ตามเฮาบ่มีต้นทุนสิไปซื้อริปเปอร์ระเบิดดินดานที่มันมีเฉพาะของเพิ่นนะครับ เฮาก็ใช้ของเก่าเฮานี่แหละครับพี่น้อง แปลงใช้เอาครับ แม่พี่น้องพุ้นนะ เป็นแผ่นเป็นแผ่นแตกขึ้นครับ นี่ครับ เห็นบ่ พุ้นนะ แม่ครับนี่ น้อยเป็นห้อยแตกๆ หลายๆ นี่พี่น้องพุ้นนะ รถก็แต่ลากแต่บ่อยากไปเด้ครับนี่ แตกปุๆ ไปนี่ ค่อยไปย้อยๆ ครับ <laughs> เบิดมื้อเบิดเว็นล่ะครับนี่ บ่ทันได้พอ 10 ไร่อยู่ <laughs> นะ กะอย่ามันพี่น้อง ค่อยเฮ็ดเอาของเจ้าของ ที่จริงเพิ่นกะเวลาระเบิดนะครับ เพิ่นให้เฮ็ดตามที่อันเพิ่นบอกนะครับ เพิ่นให้เฮ็ดไปจั่งซี้นะครับ แล้วก็ตัดมาจั่งซี้ เฮ็ดคืออันตารางหมากรุก เฮาเล่นหมากรุกนะครับ ตารางหมากรุกหมากฮอตอิหยังเฮา แต่ว่านี่พ่อกอหญ้าเพิ่นให้เดินระยะห่างประมาณ 50 เซนนะครับ ตัดกันนะครับ เป็นลักษณะ 50 คูณ 50 เซนติเมตรนะครับ แต่ว่านี่พ่อกอหญ้าว่าสิเดินรอยเดียวนะครับ เดินไปทางเดียวนี่ แต่ว่าก็ห่างกันประมาณนี้แหละ 40-50 เซนนะครับ แข็งแฮงพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าให้ระเบิดช่วงนี้แหละครับ ดินดานพี่น้องมึงแน่พุ้นนะ ให้ระเบิดช่วงที่ดินแห้งแหละครับ ความชื้นไม่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่านะครับ เพิ่นแนะนำมานะครับ ผู้ที่อันนั้น นี่พี่น้องมึงเนี่ย มันแข็งปานนี้ ฮากมันสิไปหากินได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ครับ พอเฮาเฮ็ดแล้วมันก็จะเป็นจั่งซี้นะครับ ที่จริงเพิ่นก็สิเฮ็ดให้ดินหมู่นี้แตกซะก่อนนะครับ เพิ่นจั่งมาระเบิด มันจั่งค่อยไปง่ายนะครับ แต่ว่าพ่อกอหญ้าก็บ่ได้มาไถก่อนนะครับ ก็เลยพาไปจั่งซี้เลยพี่น้อง มึงแน่นี่ ฮอยล้อมันตะกุยครับ มันบ่อยากไป <laughs> นี่ครับ เฮาใช้อยู่สองขานะครับ ริปเปอร์ที่เฮาใช้ขูด เพราะว่าพ่อกอหญ้ากะกะเอานะครับว่าหนึ่งขาประมาณ 25 แรงม้านะครับ ที่ใช้ดึง <laughs> กะใช้สองขาก็ได้อยู่ 50 แรง อ่ะ ประมาณนี้ครับ รถที่เฮาใช้ก็ 50 กว่าแรงหนึ่งครับ ก็พอถูพอไถพี่น้อง พอได้เฮ็ดอยู่ดอก <laughs> เฮ็ดเอาของเจ้าของจั่งซี้ล่ะครับ ค่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ รถมันบ่ใหญ่นะครับ ที่จริงมันก็ใช้รถคันใหญ่ๆ แฮงๆ กำลังม้าสูงๆ นะครับ เป็น 100 แรง 200 แรงพุ้นนะ ที่เพิ่นเอามาระเบิดนะครับ มันจั่งค่อยดี จั่งค่อยคักนะครับ แต่ว่าเฮามีส่ำใดเฮาใช้ไปส่ำนั้นนะครับ กะที่จริงระเบิด ถ้าระเบิดสองรอยนะครับ รอยนี้แล้วก็รอยตัดนี่ มันจะลงเลิกกว่านี้อีกนะครับ เพราะว่าดินมันเริ่มแตก มันก็สิลงได้เลิกกว่าเก่านะครับ แต่ว่านี่รอยแรกนะครับ ดินมันก็จะแข็งๆ มันก็จะได้ส่ำนี้ครับพี่น้อง นี่แตกๆ จั่งซี้ล่ะ ก็น่าสิได้อยู่มั้งเนาะครับ ทดลองเบิ่งซะก่อนพี่น้อง พอฝนตกมาเนาะครับ มันก็สิซึมลงไปนำร่องนี่ ก็เลิกเติบอยู่ครับ หลังจากที่เฮาเหล็กมาทั่งๆ นะมันบ่ลงพี่น้อง เอาอันนี้เจาะๆ ลงไปแล้วแทงลงไปก็ได้อยู่ 40 30 40 เซนครับ 40 เซนกว่าๆ นี่แหละครับ ประมาณนี้ ส่ำกำลังรถเฮาลากไปได้ครับ ถ้ารถเฮามันตัวใหญ่กว่านี้ แฮงกว่านี้ มันก็สิลากได้เลิกกว่านี้นะครับ พอดีดิบปิ้งนี่เลยมั้ง ขานี่ก็วัดจากคมนะครับ ขึ้นมาถึงคานตรงเทิงนี่ก็ 70 เซนติเมตรนะครับ แต่ว่าพอเวลาเฮาไถไป มันก็สิถึงประมาณนี้ครับ จากนี้ลงมานี่ก็สิเหลืออยู่ประมาณ 20 เซนนะครับ เวลาไปก็สิได้อยู่ประมาณ 45 จังซี่ล่ะครับ ที่มันฝังไป น้อง ดัดแปลงใส่เอาครับ เอาตามของเดิมเฮา โอ้ ง่ายกรุบทีบเลยพี่น้อง <laughs> เอา มาเว้าสู่พี่น้องฟังครับ มาเตรียมแปลงดินถ่า เพื่อเป็นแนวทางพี่น้องท่านใดที่อยากเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เพื่อประโยชน์ให้กับพืชเฮาแล้วครับ รากน่าสิหาอาหารได้ดีกว่าเก่า เพราะว่าดินก็น่าสิเก็บความชื้นได้หลายกว่าเก่านะครับ น่าสิบ่เน่าคือเก่าละ <laughs> อันนี้เฮาเว้าตามเพิ่นพาเว้านะครับ ตั้งแต่เกิดเป็นดินมานี่คิดว่าบ่เคยมีการระเบิดกันเลยจักเทื่อดอกครับ เพราะว่าพอกอหญ้าใหญ่ขึ้นมาก็เห็นอยู่จั่งซี้นะครับ บ่เคยได้ใช้รถแทรกเตอร์คันใหญ่ๆ มาระเบิดจักเทื่อดอกครับ อย่างหวานก็ไถผานสามลึก ก็ว่าไถลึกก็บ่ได้ลึกส่ำเอาริปเปอร์นี่มาขูดเด้ครับ อันรอยที่เฮาแนมเบิ่งว่าไถลึกๆ นะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ลึกส่ำเอาขานี่มาขูดนะครับผม เอา คลิปนี้พ่อกอหญ้าพา สิขอลาพี่น้องไปซะก่อนนะครับ เพื่อเดี๋ยวคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ